ปูเป้จะทำห่อหมกนะจ๊ะห่อหมกปลีกล้วยนะจ๊ะห่อใหญ่ๆเต็มสึงเลยนะจ๊ะ นี่หนึ่งห่อค่ะ เนื้อหมูใส่เนื้อหมูบดแล้วนะคะ รสชาติ ต้องจัดจ้าน เครื่องแกงนะคะก็มีหัวหอมตะไคร้แล้วก็ พริก ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดบางท่านก็ไม่ใส่แต่ปูเป้ใส่ค่ะใบมะกรูดมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะแยะเลย ทุกอย่างค่ะ อาหาร มีประโยชน์ทุกอย่างในร่างกายเราหมดเลย อาหารการกินนะคะทุกท่านค่ะนี่ใบโหระพาทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจัดเตรียมมาให้หมดนะคะนี่ ห่อหมกห่อใหญ่ๆของฉันนี่ฉันเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมปรุงเรียบร้อยแล้ว ก็เทเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เทเลยค่ะนี่ เสร็จแล้ว นี่ ใบโหระพาใบนางรักสุดแล้วแต่ที่ชอบใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปนี่คือการทำงาน แบบคือ ไม่ต้องอะไรมากมายวุ่นวายเนาะ